ส่องเลขเด็ดอาศรมฤาษีเณร แจกไข่ เก้าพัน ฟอง เลขอ่างน้ำมนต์ สามตัวโผล่ชัดๆ สวัสดีครับแฟนๆช่องข่าวเด่นหวยดัง วันนี้ทีมงานก็ได้มีเลขเด็ดจากอาศรมฤาษีเณรธาตุพุทธคุณนะครับ แจกไข่ เก้าพัน ฟองให้กับประชาชนที่มาไหว้ขอพร แน่นอนว่าข้าวหวยไม่พลาด ส่องเลขเด็ดอ่างน้ำมนต์ก่อนวันหวยออก เจอเลขเด็ด สาม ตัวโผล่เน้นๆ โดยเมื่อวันที่ สามสิบ มกราคมที่อาศรมฤาษีเณรธาตุพุทธคุณนะครับ ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีประชาชนเดินทางมากราบไหว้ขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในอาศรมฤาษีเณรกันอย่างคึกคักนะครับ ซึ่งประชาชนส่วนใหญ่นั้นก็ได้นำฟักทองมาแก้บนพ่อปู่ฤาษีพรหมเมธ นำน้ำแดงมาแก้บนกุมารทองเจ้าสัวเฮง ขอโชคขอลาภกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อีกทั้งยังมีอาจารย์ฤาษีเณรเจิมฝ่ามือเปิดดวงเศรษฐีร่วมพิธีถวายข้าวสารโดยฤาษีเณรธาตุพุทธคุณนั้นได้แจกไข่ไก่จำนวน เก้าพัน ฟองและน้ำแดงให้กับประชาชนที่มากราบไหว้บูชาที่อาศรมฤาษีเณรนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลรับปีใหม่จีน ซึ่งปรากฏว่าที่อ่างน้ำมนต์ฤาษีเณรธาตุพุทธคุณ ประชาชนได้พากันไปส่องภาพตัวเลขหยดน้ำตาเทียนที่ประกอบในพิธีนะครับ เป็นตัวเลขมงคล ซึ่งตัวเลขนั้นปรากฏเด่นชัดสามตัวตรงๆงวดนี้ และหลายงวดที่ผ่านมานั้น ประชาชนหลายๆท่านก็ได้โชคลาภจากอ่างน้ำมนต์กันมาอย่างยาวนานนะครับ โดยในงวดนี้นั้นได้มองเห็นจับกลุ่มกันเป็นหลายแง่หลายมุม แต่เห็นเด่นชัดจะเป็นเลข แปดสี่สอง และ เจ็ดเก้าศูนย์ เป็นหมายเลข แปดสี่สอง และ เจ็ดเก้าศูนย์ นะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดนี้ต่อไปครับ